สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ ต้อนรับสู่ Weekly Market Outlook วิเคราะห์แนวโน้มรายสัปดาห์ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน จนถึงวันที่ สอง กรกฎาคมครับ วันนี้มาฝากด้วยกัน สาม คู่นะครับ นั่นก็คือทองคำ อี ยู และก็ เอ็น ยู นะครับ สาม คู่นี้แต่ละคู่จะมีเหตุผลและจุดเข้าเทรดอยู่ตรงไหน ไปดูกันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่คู่ อี ยู ก่อนละกันนะ ก่อนจะไป เอ็น ยู แล้วปิดท้ายด้วยทองคำครับ อี ยู คู่แรกนะ ก็ต้องบอกว่าเมื่อดูแนวโน้มนะครับ เดี๋ยวอ่ะซูมเอาออกมาสักนิดหนึ่งนะครับ จะเห็นว่านะผมเขียนขีดเส้น trend line ไว้นะครับ นี่นะอ่าเป็น trend line ของขาลง แน่นอนนะครับ แนวโน้มของ อี ยู ตอนนี้เป็นขาลงอ่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะเล่นตามเทรนด์ครับ รอ sell นั่นเอง แต่ทีนี้ว่าการ sell นะครับ ก็ยังไม่สามารถทำได้ในทันที เนื่องมาจากว่าอยากลงแต่ไม่ลงสักทีนะครับ พยายามแถขึ้นนะครับ พยายามจะขึ้นให้ได้นะในช่วงนะครับหนึ่ง week กว่าๆที่ผ่านมานะครับเขาพยายามจะขึ้นให้ได้นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยต้องมารอดูกันว่าเขาจะขึ้นแล้วจะไปลงตรงไหนนะครับ แต่บริเวณที่เรานะครับจับตามองเนี่ยจะเป็นบริเวณใกล้ๆกับโซนนะครับ แนวต้านเก่านะครับ กลุ่มนี้นะที่ราคาประมาณ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดสี่แปดเก้า นะครับ กลุ่มนี้นะครับ ถ้าราคาเขาขึ้นมาอีกรอบเนี่ยนะ แล้วถ้าเขาไม่ผ่าน หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดสี่แปดเก้า หรือประมาณ เอส แอล เราเลยครับ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเจ็ดสี่ห้า ถ้าเขาไม่ผ่านโซนนี้เนี่ย มีโอกาสครับที่ราคาจะลงต่อตามเทรนด์ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครจะรอ sell นะครับ ให้รอที่ราคา หนึ่งจุดศูนย์หก นะครับ เจ็ดห้าสี่ ไปจนถึง หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดสี่แปดเก้า ได้เลยนะครับ รอ sell โซนนี้นะ แต่ถ้าหลุดนะครับ ราคาปิดเหนือราคา หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเจ็ดสี่ห้า เมื่อไหร่เนี่ย ก็ เอส แอล นะครับ ยอม cut ออกมานะครับ อย่าปล่อยล่างนะนะครับสำหรับคู่ อี ยู หลักๆ ไม่มีอะไรมากครับ ก็เล่นตามเทรนด์ลงนะสำคัญคือระวังข่าวหน่อย สัปดาห์นี้ก็มีข่าวนะครับสำคัญสำคัญของทางนะครับ อี ยู พอสมควรเลย ยังไงลองเช็คตารางข่าวด้วยนะครับ โอเค อี ยู นะครับ ไม่ยาก มีแค่นี้ ไปกันต่อนะครับสำหรับคู่ของ เอ็น ยู เอ็น ยู เหตุผลในการเข้านะสัปดาห์นี้เนี่ยเราจะเข้า buy กันนะครับ เหตุผลของการ buy คู่ เอ็น ยู ในสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นเพราะว่าเรานะครับเห็นว่าในอดีตนะครับเขานะครับทำ double bottom แล้วนะครับเคยขึ้นไปแล้วลงมาเราไม่ผ่านนะครับ ก็ขึ้นอีกรอบ ทีนี้นะดูที่เส้น trend line เส้นนี้ครับว่าเขาจะเบรกหรือยัง ตอนนี้นะณจุดนี้เนี่ยดูเหมือนว่ากำลังเบรกแล้วกำลัง break trend line แล้วมีโอกาสนะครับเป็นไปได้นะเหตุผลที่เรารอ buy เพราะว่าหนึ่งนะครับราคาไม่หลุด low เป็น double bottom นะครับมีโอกาสที่เจออีกรอบหนึ่งเด้งขึ้นได้สองนะครับเส้น trend line ตรงนี้นะครับราคาได้เบรกมาบ้างแล้ว มีโอกาสที่จะย้อนกลับมาทดสอบนะครับที่แนวรับอีกรอบหนึ่งแล้วค่อยเด้งขึ้น อันนี้คือเหตุผลของการเล่นหน้า buy ของคู่ เอ็น ยู ในสัปดาห์นี้นะครับซูมเข้ามาอีกสักนิดหนึ่ง นะครับเนี่ยภาพจะเป็นประมาณนี้เนาะ แนวราคา break trend line ขึ้นมาบ้างละนะรอทดสอบอีกรอบหนึ่งนะครับรอสัญญาณกลับตัวบริเวณหนึ่ง อ่า ศูนย์จุดหกสองห้าหกสาม จนถึง ศูนย์จุดหกสองหนึ่งหนึ่งห้า โซนนี้นะครับแล้วค่อย buy กลับขึ้นไปนะ ก็ถามว่ามีความเสี่ยงไหมนิดนึงนะครับเสี่ยงนิดนึงเพราะว่าเมื่อเราดูตามแนวโน้มของ time frame สี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย ก็จะยังพบว่าเป็นขาลงนะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเรามีการเล่นสวนเทรนนะแต่เราสวนเทรนเพราะเรามีเหตุผลนะครับไม่ได้สวนเทรนมั่วๆนะดังนั้นแล้วเนี่ยเพื่อความปลอดภัยก็อาจจะเข้า lot size น้อยๆนะครับเบาๆนะอย่าเล่น lot size หนักนะครับปกติเล่นอยู่เท่าไหร่ลดลงครึ่งหนึ่งละกันนะเพื่อความปลอดภัยครับไหนๆก็เล่นสวนเทรนแต่มันมีโอกาสเป็นต้นเทรนนะ โอเคครับสำหรับ เอ็น ยู ต่อไปสุดท้ายนะครับทองคำ สำหรับคู่ทองคำนะครับทองคำก็ต้องบอกว่า sideway แบบจริงจังนะครับจริงจังมากๆก็อย่างที่เราได้บอกกันไปนะครับทองคำก็ sideway นะภาพเป็นแบบนี้นี่ก็ sideway กันแบบสุดๆกันไปเลยจริงจังนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยช่วงนี้ก็นะครับทั้งก้อนเนี้ย sideway นะรอทองคำเอาไงดีนะครับถ้าเล่นระยะสั้นก็ ขึ้นไปก็ sell ลงมาถ้าราคาลงมาก็ buy กลับขึ้นไปนะครับเป็นการเล่นแบบ swing sideway เนาะ นะครับ buy กับ buy กลับล่าง sell กลับบนนะครับประมาณนี้ ก็เราก็ได้บอกกันไปในกลุ่มแล้วนะครับใครกำไรก็ยินดีด้วยนะครับ Daily Sig ของเราก็มีนะลงไว้ให้ใน ไลน์ Official ครับอย่าลืมติดตามกันสำหรับทองคำนะมีให้ทุกวันทีนี้ถ้าเรามองเป็นเป็นภาพรายสัปดาห์กันบ้างเราจะมองให้กว้างออกมาหน่อยนะครับเราจะไม่ดูภาพแคบนะ เอ่อถ้าเราดูเป็นภาพกว้างออกมาเนี่ยอย่างที่เคยได้แจ้งไปนะครับว่าจริงอยู่ว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงกรอบ sideway นะครับ ที่จะ sideway อยู่กรอบประมาณนี้แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเขาหลุดกรอบนะครับ sideway แคบๆตรงนี้ไปได้เนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับที่ เป็นไปได้สองโอกาสนะ possibility นะมีโอกาสสองแบบก็คือ เขาขึ้นไปนะครับที่บริเวณหนึ่งแปดเก้าหกจนถึงหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งซึ่งเป็นบริเวณแนวต้านเดิมนะครับโซนนี้แล้วเขาไม่ผ่านแล้วเขาลงกลับลงมาอีกรอบ นะครับซึ่งอาจจะเป็นการ sideway กว้างๆอย่างที่เคยได้วิเคราะห์ไว้ก็เป็นไปได้ นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นรอดูสัญญาณกับตัวบริเวณโซนนี้อีกทีนะครับถ้าใครจะ sell นะแต่ถ้าหลุดหนึ่งเก้าสองศูนย์หรือปิดเหนือทะลุออกไปเลยเนี่ยอันนี้ก็คือ เอส แอล นะครับทันทีมีโอกาสที่ราคาจะอยากขึ้นต่อไปได้พอสมควรนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นฝั่งขา buy กันบ้างขา buy เนี่ยแน่นอนนะครับตรงนี้นะบริเวณ ราคาหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์เนี่ยยังเป็นจนถึงหนึ่งเจ็ดแปดเก้านะครับโซนนี้เนี่ยก็ยังเป็นโซนราคาที่ มี demand อยู่พอสมควรนะครับมีแรงซื้ออยู่นะครับ ยังไม่ยอมนะครับทะลุไปได้ทีนี้โอกาสจะเป็นอย่างนี้ครับเนื่องจากว่าตอนนี้เขา sideway นะครับ จะมองเป็นกรอบสามเหลี่ยมก็ได้มองไงก็ได้ ถ้าเบรกออกมา โอกาสเดียวที่จะ buy นะครับ ขอบวกเงื่อนไขว่าต้องเจอ divergence นะครับ ต้องเจอ divergence เท่านั้น จึงจะ buy นะครับสำหรับการ buy ทำไมนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาเบรกออกมา แล้วราคาดันเป็น divergence กับ อาร์ เอส ไอ นะครับ จะ time frame สี่ ชั่วโมง time frame day อะไรก็ได้นะครับ ขอให้เจอ divergence ค่อยเข้าหน้า buy นะครับ เพราะมันจะเป็นการบอกเลยว่าอันนี้คือการเบรกหลอกนะครับ แล้วมีโอกาสที่จะราคาเด้งกลับไปเป็นการสวิงในกรอบอีกทีหนึ่งได้ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วทองคำหน้า buy ครับมีเงื่อนไขว่าต้องเจอ di เท่านั้นนะครับ ถึงจะเข้านะ ส่วนหน้า sell เนี่ยอาจจะได้เปรียบหน่อยนะครับ เพราะว่าแน่นอนมันเป็นเทรนลง มีโอกาสที่ราคาจะขึ้นไปและเด้งลงมาได้เลยนะครับ โอเค <coughs> ขออภัยครับอ่ะนะครับ ก็สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้ม สาม คู่ในสัปดาห์นี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงถ้าชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และที่สำคัญแชร์คลิปนี้นะ ให้กับเพื่อนๆของทุกคนนะครับ เพื่อที่เขาจะได้ไม่พลาดการวิเคราะห์ดีๆ แบบนี้นะครับ แล้วมีอะไรสงสัยคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตอบทุกคอมเมนต์แน่นอน ก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ